1,390 บาทนะครับ จากคุณธนกรหรือคุณ First นะครับ ลิงก์อยู่ใน description แล้วก็ pin comment นะครับ กดสั่งซื้อได้เลย เข้าไปถามราคากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคารายละเอียดไว้ใต้ description แล้วก็ pin comment ด้วย ถ้าเกิดฟังไม่ทันกดเข้าไปดูได้ ส่วนแสงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันกลางๆคลิป UI ก็ถัดไปแล้วก็จบคลิปนะครับ 1,390 บาทนะครับ นี่คือ Peoneman K55 Body สีเงิน LED ที่ผมเลือกมาในวันนี้เป็น CREE XHP 70.3 นะครับ 70.3 High นะครับ 4,000 เคลวิน แสงส้มเลยนะครับ ส้มเลย อันนี้ในกล่องก็ไม่มีคู่มือไม่มีอุปกรณ์อื่นมาแล้วนะครับ มีซองกันกระแทกหรือว่า blister pack นะครับให้มา นอกจากนี้ก็จะมีอะไหล่สำรองนะครับ ก็คือเป็น O-ring สำรอง 1 ชุดนะครับ 1 เส้น ไม่ใช่ 1 4 2 เส้นนะครับ ให้มา 2 เส้นนะครับ ชุดหนึ่งก็อันนี้มี 2 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีสายคล้องมือขนาดเล็ก 1 เส้นนะครับ สีดำแบบนี้ใช้คล้องในกรณีที่เราต้องการจะใช้เป็น hand free คือปล่อยให้มันห้อยที่ข้อมือนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายหรืออุปกรณ์นะครับ ก็จะมาเป็นไฟฉายสวิตช์ข้างนะครับ หัวโตนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเลือกมาเป็นเวอร์ชัน Cree Extreme High Power นะครับ หรือว่า Cree XHP 70.3 นะครับ 70.3 70.3 นะครับ ซึ่งเป็น LED รุ่นปัจจุบันนะครับ ที่รีวิวนี้ก็ออกมาแทนตั้งแต่ 70 70.2 แล้วมาเป็น 70.3 HI ด้วยนะครับตัวนี้ โครงสร้างหลักของไฟฉายก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งตัวนี้จะ anodize มาเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งผมเลือกมาอาจจะมีbody สีดำสีอื่นด้วย แต่ว่าเบื่อสีดำแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นสีเงินบ้างแล้วกันนะครับ ตัว bezel จะมีความใหญ่โตมากกว่าตัว body นะครับ หัวใหญ่ แล้วก็จะมีกระจกแก้ว temper glass ซึ่งแม้ว่าราคาจำหน่ายอยู่แค่ 1,400 1,390 นะครับหรือ 1,400 นะครับ โดยประมาณพันกลางๆนะ ก็มีการเคลือบกระจกมาให้นะครับทำให้แสงเนี่ยลอดผ่านออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ จะสังเกตดูว่ากระจกเนี่ยใสเกือบจะไม่มีกระจกเลย ถ้าไม่มีฝุ่นเกาะอยู่บริเวณข้างหน้าตรงนี้นะครับ อาจจะดูไม่ออกซะด้วยซ้ำว่ามีกระจกอยู่นะครับ ก็เป็น profit หรือเป็นผลดีนะผลกำไรของเจ้าการเคลือบ AR หรือว่า anti reflect coat นะครับ เคลือบแสงกันแสงสะท้อนก็แสงผ่านออกมาจากข้างใน แล้วก็ไม่สะท้อนกลับเข้าไปนะครับทำให้แสงมัน clean clear และกำลังของ LED ที่ออกมาก็ทรงประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วน reflector หรือโคมสะท้อนเนี่ยตัวนี้เนื่องจากเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เน้นพุ่งนะครับแต่ว่าเน้นกระจายเป็นหลักนะครับ แต่ว่าไม่ใช่กระจายอย่างเดียวนะ มันก็เลยใช้ reflector หรือโคมสะท้อนเป็นแบบ OP นะครับ หรือว่า Orange Peel ผิวส้ม ซึ่งอันนี้ก็จะให้ hotspot ที่มีความใหญ่หนานะครับ แล้วก็จะมีspill ที่มีความหนาชัดเจนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโคมอลูมิเนียมนะครับ ตัว LED ข้างในเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตะกี้ว่าเป็น Cree Extreme High Power นะครับ 70 เวอร์ชัน3 ก็จะเป็น 4 die LED หรือว่าจะเป็น LED ที่มีลักษณะเป็น 4 ส่วนติดกันนะ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ มันจะเป็น เหมือนลูกเต๋า4ตัวนะครับติดกันก็ให้ลักษณะแสงที่เป็น array นะครับคือกระจายกว้างออกมา แต่เมื่อมาเจอกับ reflector ที่มีความลึกและกว้างนะครับ มันก็จะทำให้ beam ตรงกลางเนี่ยเข้มแล้วก็พุ่งไกลขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องสเปคแสงกี่ลูเมนส์นะครับ ไกลเท่าไหร่ เปิดได้นานเท่าไหร่เนี่ย ถ้าผมมีข้อมูลเดี๋ยวผมจะให้ไว้ในคำบรรยายข้างใต้นะครับ ที่เป็น description หรือว่า pin comment แล้วกันนะครับ ตัวนี้แสง 4,000 เคลวิน ซึ่งก็หมายถึงว่าแสงมันจะค่อนข้างติดเหลืองนะครับ อาจจะส้มเลยซะด้วยซ้ำนะครับ ส่วนหัว bezel ก็จะมีการทำเป็นลักษณะคล้ายๆ stripe bezel นะครับ แต่นี้เพื่อความสวยงามมากกว่าที่จะเป็นการใช้งานทุบกระจกหรือว่าใช้เป็นอาวุธอะไรนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีร่องระบายความร้อนนะครับ อยู่เยอะเลย ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะให้แสงสูงนะครับ เกิน 2-3,000 ลูเมนเลย เพราะว่า driver นะครับ ตัวขับข้างในรวมถึงตัว LED เองก็จ่ายกระแส หรือว่าให้ปริมาณค่าแสงลูเมนส์กับแคนเดล่าที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนก็จะมีแสงยิ่งสว่างยิ่งร้อนนะครับ ส่วนปุ่ม Switch Control ควบคุมของไฟฉายตัวนี้จะมีอยู่บริเวณ คอไฟฉายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเป็นสวิตช์ข้างนะครับ เป็นสวิตช์แบบที่มี indicator บอกนะครับ สวิตช์นี้อาจจะทำหน้าที่เป็นตัวบอกสถานะแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่ อย่างเช่นแดง ส้มเขียวฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นสีอะไรนะครับ แต่มันจะมีไฟขึ้นด้วย หรือว่าจะเป็นการชาร์จอยู่เนี่ย จะเป็นการบอกสถานะว่าตอนนี้ไฟฉายกำลังทำการชาร์จพลังงานเข้าไปในตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี USB port นะครับ ปิดไว้ด้วยจุกยางมาด้วยนะครับ ซึ่งผมจะลองเปิดดูเดาว่าน่าจะเป็น USB Type-C นะครับ ซึ่งก็เป็น USB Type-C จริงๆ จุกนี้ก็ทำหน้าที่ป้องกันฝุ่นละอองแล้วก็ความชื้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น IPX6 เป็นอย่างน้อยนะ 6 7 อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ถึง 8 คือถ้าเกิดใช้งานโดนน้ำบ่อยๆ ก็ลองเช็คฝาปิดให้ดีนะครับ แล้วก็ปิดให้แน่นหนาด้วยก่อนใช้งาน แล้ววิธีจับคือผมแนะนำให้จับในลักษณะนี้นะครับ เอานิ้วกดเอาไว้นะครับ มันก็จะเพื่อป้องกันไม่ให้ฝาเนี่ยเลื่อนหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจและปิดสนิททุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ ส่วนด้านล่างปุ่มจะมีชื่อรุ่นนะครับกับยี่ห้อคือ Peoneman K55 แล้วก็ลายกันลื่นที่ body ก็จะเป็นลายแบบเป็นปล้องๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Peoneman ในปัจจุบันหลายๆรุ่นที่ดีไซน์แล้วก็ใช้ ลักษณะการลื่นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นลายที่จับถนัดดีนะครับ ไม่ได้เป็นลายละเอียดแล้วค่อนข้างที่จะ ห่างนะครับ แล้วก็ลึกนะครับทำให้จับแล้วรู้สึกว่ามันก็สบายมือดีนะครับ ใช้ถือนานๆก็อาจจะไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามือเหงื่อออกแล้วลื่นอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มสวิตช์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับ เพราะว่าจับแล้วก็สามารถ control ได้ง่าย ไม่ต้องคลำหาอะไรเยอะ เพราะด้านนี้มันเป็นยาง ด้านนี้มัน เป็นสวิตช์ที่นูนขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาวางก็ไม่โดนพื้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าระดับ bezel กับตัว body นะครับ ท้ายเป็นขอบขึ้นมาป้องกันฝาท้ายบุบ แล้วก็จะมีรู lanyard หรือรูร้อยสายเชือกนะครับ ด้วยกันทั้งหมด 4 รูนะครับ โดยจะมีฝั่งละ 2 รูนะฝั่งนี้ 2 รู ฝั่งนี้ 2 รู ซึ่งสามารถจะร้อยเชือกได้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ในกรณีที่อยากจะใช้งาน ไฟฉายตัวนี้ anti rolling ได้นิดหน่อยนะครับ คือป้องกันการกลิ้งได้ประมาณหนึ่ง tail stand วางยืนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในจะมี contact นะครับ ไม่มีสปริงโหลดนะตรงหัว แล้วก็จะมีท่อพร้อมกับติดตั้ง O-ring มาแล้วเป็นท่อแบบ เปลือยเนื้ออลูมิเนียมไว้นะครับ เพื่อให้ contact มันส่งผ่านกระแสไฟฟ้าได้นะครับ อันนี้มีการหล่อลื่นมาเล็กน้อยแล้วด้วยนะครับผม ส่วนท้ายเองก็จะเป็นลักษณะเกลียวเหมือนกันนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าเกลียว 2 ฝั่งนี้มันสลับกันได้ไหม แต่เท่าที่ดูเนี่ย ฝั่งฝาท้ายเนี่ยจะมี anodize เคลือบมานะครับ มันน่าจะสลับฝั่งกันไม่ได้ แล้วก็มีสปริงโหลด ซึ่งฝาท้ายตรงนี้ไม่มีแม่เหล็กอะไรนะครับ เพราะว่ามันใหญ่ ท่อกว้างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่แบตเตอรี่ดู ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 21700 นะครับ หรือว่า 20700 หรือว่า 18650 ที่ใส่ magazine ก็ได้นะครับ อันนี้ลองใช้ดูคือเป็นแบตหัวแบนนะครับ สั้นๆหน่อย ถ้าเป็นก้อนยาวๆเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูแสงกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู UI กันว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ UI หรือ User Interface นะครับ การใช้งานของผู้ใช้งานนะครับ ไฟฉายพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็กดคลิก 1 ครั้งเพื่อเปิดระดับแสง ใดๆก็ตามนะครับ ที่เราใช้ล่าสุดขึ้นมา จะสังเกตดูว่าแสงของตัวนี้ก็จะเป็นแสงที่มีความเหลืองส้มนะครับ มากกว่าแสงไฟธรรมดา เพราะว่าตัวนี้ผมเลือกมาเป็น 4,000K นะครับ ก็คือแสงติดเหลืองนะครับ ถ้าเกิดเกิน 6,500K ขึ้นไปก็จะออกขาวกว่านี้นะครับ เหลืองเหลืองส้มๆ แสงจะมีลักษณะ beam pattern คือ hotspot โตหนา spill ก็หนาด้วย แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากหัวมันใหญ่แล้วก็โคมลึกนะครับ มันก็เลยทำให้แสงค่อนข้างพุ่งด้วยนะครับ การเปลี่ยนระดับแสงนะครับ ก็คือเป็นการ tap switch ไปที่ ต่างๆ ก็จะเป็นการคลิกนะครับ คือตั้งแต่ระดับต่ำสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ จะมีด้วยกันประมาณ 4-5 ระดับด้วยกันนะครับ ในระดับแสงปกตินะครับ ต้องการจะปิดไฟนะครับ ก็กดสวิตช์นะครับ ค้างสักครู่หนึ่งไฟก็จะดับลงประมาณ 0.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะเรียกแสงเดิมขึ้นมานะครับ ก็คือการคลิก 1 ครั้งก็เป็นการเรียกแสงตะเกียนะครับ ที่เปิดระดับกลางสูงอะไรอย่างเงี้ยไว้ คลิก 1 ครั้งเพื่อเปิดคลิก 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนระดับแสงเมื่อไฟเปิดแล้วนะครับ แต่ถ้าต้องการจะปิดก็กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่ง จะเปิดมาที่ Memory ก็กดคลิก 1 ครั้งเพื่อเรียกขึ้นมานะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการจะ เรียกแสงระดับต่ำนะครับ ก็กดสวิตช์ค้างนะครับสักครู่หนึ่งตั้งแต่ต้นเลย มันก็จะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการเรียกระดับ Ultra Low Moonlight หรือ Firefly นะครับหิ่งห้อยแสงจันทร์หรือต่ำมากนะครับ ก็จะเป็นแสงแบบบางๆจางๆ ใช้งานระยะใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เป็นการ tap ก็จะเป็นการปิดไปนะครับนี่นะครับ กดค้างสักครู่หนึ่งไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดคลิกก็จะเป็นแสง Memory ที่จำนะครับ ส่วน Double Tap หรือ Double Click นะครับ คลิกจาก on หรือ off ก็ตามจะไประดับสูงสุดเท่าที่มีนะครับ ซึ่งถ้าผมเปิดระดับต่ำๆไว้นะครับ เนี่ยลองต่ำๆแบบนี้นะครับ แล้วกด Double Click นะครับ ก็จะแรงเลย หรือว่าปิดไฟอยู่แล้วอยากให้มันแรงเลยสมมุตินะครับ ก็ Double Click หรือ Double Tap ก็จะแรงเลยนะครับ ส่วน Triple Click หรือ Triple Click Triple Tap นะครับ 1 2 3 ก็จะเป็นการเข้า strobe นะครับ ก็เป็นการ กระพริบนะครับให้เวียนหัวนะครับ ส่วน 4 คลิกน่าจะเป็นระบบล็อกนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 click from off นะครับ มันจะกระพริบเตือนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ น่าจะเป็นการเช็คแบตเตอรี่หรือว่าอะไรนะเขาก็จะกระพริบเตือนของเขานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติถ้าเป็น 5 คลิกบ้างล่ะ 1 2 3 4 5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น electronic lock นะครับ คือกดสั่งงานด้วยสวิตช์นะครับ เมื่อมันล็อกแล้วเนี่ย ถ้าเรา tap สวิตช์นะครับ1ครั้ง ไฟฉายจะติดขึ้นมาแค่แป๊บเดียวนะครับ เนี่ย มันจะไม่ติดเปิดค้างเหมือนตอนที่เราคลิกทั่วไปแล้ว ถ้าเรากดค้างมันก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด tap หรือเป็นการกดค้าง ไฟก็ไม่ทำงาน ถ้าเราจะออกจากโหมดนี้อาจจะต้องคลายฝาหรือว่าต้องกด 5 คลิกเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5คราวนี้ไฟก็พร้อมใช้งานเหมือนเดิมแล้วนะครับ แสงที่เห็นในวิดีโอนะครับ ก็เป็นแสงที่ผมแนะนำให้ดูว่าลักษณะ beam pattern เป็นยังไง สีเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่เรื่องความสว่างความไกลรวมถึง Dynamic Range เนี่ย จริง ๆ มันอาจจะมองไม่ได้เหมือนตาเปล่าจริงๆ เพราะกล้องมันมี limit จำกัดของมันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะตั้งค่ายังไงให้เหมือนยังไงมันก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ ผมจะให้แค่ดูว่าแสงเนี่ยเป็นลักษณะเข้มแคบกว่ากระจายกว้างอะไรยังไงมากกว่า ส่วนสีก็อาจจะเพี้ยนๆบ้างนะครับ นี่คือ Peoneman นะครับ K55 หรือ K55 ใช้ LED ของ CREE XHP 70.3 ครับ 70 เวอร์ชัน3 นะครับ เป็น HI ด้วยนะ เพราะไม่มีโดมเลนส์บาดเรียบๆนะครับ ก็เลือกมาเพราะว่าไม่อยากให้มันบานอย่างเดียว ไม่อยากให้พุ่งอย่างเดียวนะครับ ให้มันผสมผสมกัน ก็ลองเลือกดู body สีอื่นก็อาจจะมี LED แบบอื่นก็อาจจะมีภ 1,390 ตีซะว่า 1,400 ลิงก์อยู่ใน description ราคาก็มีบอกนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.